สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนนะคะ เจอกันกับอุ๋ม 66 property นะคะ เทปนี้จะเป็นเทปแรกแห่งปี 2022 ค่ะ ค่ะวันนี้อุ๋มพามาชมบ้านสำหรับขายนะคะ เป็นบ้านหรูอยู่ในโครงการของ Land and House ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในโครงการ Serene Lake นะคะ หมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านสีวลีเลควิวค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่เข้าอยู่มาประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ในโครงการ Serene Lake ค่ะ แต่โครงการนี้นะคะจะมีทะเลสาบขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งจะมี ระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี arena sport club นะคะ ซึ่ง ตรงนี้จะมีความทันสมัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสระว่ายน้ำขนาดไซส์ของ Olympic size นะคะ สนามเทนนิส สนามฟุตบอลนะคะ แล้วก็ฟิตเนสที่หรูหรามากๆเลยค่ะ ในโครงการนี้นะคะก็จะมีโครงการหรูมากมาย เช่น นันทวัน Serene Lake มันธนา Serene Lake นะคะ ศิวลีเชิงดอย แล้วก็ศิวลีเลควิวค่ะ เดี๋ยวอุ๋มจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็คือบ้านที่อยู่ด้านหลังของอุ้มนะคะ บ้านหลังนี้จะมีพื้นที่ ใช้สอยอยู่ที่ 251 ตารางเมตรนะคะ แล้วสร้างอยู่บนพื้นที่ 113 ตารางวานะคะ รูปแปลงของที่ดินนะคะจะเป็น คล้ายๆกับถังเงินถังทองนะคะ ซึ่งด้านหน้าจะเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนก้นถังอะค่ะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีเลขที่ก็คือ 208/176 นะคะ ซึ่งเจ้าของบอกว่าพอเข้ามาอยู่นี่ก็ถูกหวยเลยนะคะ ค่ะ น่าจะเป็นบ้านที่ให้โชคค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ท้ายซอยนะคะ เพื่อนบ้านเนี่ยของเราก็จะโปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอในซอยนี้นะคะ มีบ้านคุณหมอหลายหลังเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นนักธุรกิจนะคะ แล้วก็ อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง เขาก็ คือเพื่อนบ้านที่ดีก็เราก็อยู่แล้วก็มีความสุขใช่ไหมคะ ค่ะ ที่จอดรถนะคะ สามารถที่จะจอดรถในร่มถึง 2 คันนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นหลังมุม ตรงนี้ก็จะสามารถจอดรถของแขกที่แวะมา หาเราได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็เหมือนได้พื้นที่จอดรถแถมๆไปด้วยค่ะ ค่ะ ประตูรั้วนะคะก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ซึ่งจะเป็นประตูรั้วนะคะทำด้วยเหล็กนะคะพ่นสีดำค่ะ ก็จะเป็น2พับนะคะ เนื่องจากว่า มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ว่าประตูรั้วนั้นเป็นลักษณะ พับได้2พับนะคะ ค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีมุมที่เป็นมุมนะคะสำหรับทิ้งขยะตรงนี้ แล้วก็ในโครงการก็จะมาเก็บขยะไปนะคะ ด้านข้างก็จะมีสนามหญ้านะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้นะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ตารางวาละ 45 บาทค่ะ เป็นแบบบ้านแบบแอมพิโลนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ แล้วด้านทิศใต้นะคะ ซึ่งเป็นทิศที่ลมเข้าจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของอุ้มนะคะ ทางทิศเหนือของเราเนี่ย ถ้าเรามองจากระเบียงข้างบนนะคะ ก็จะหันไปทางทิศเหนือ ซึ่งมีวิวภูเขาหรือวิวดอยสุเทพนั่นเองค่ะ เมื่อเราเข้ามาในโรงรถนะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นอกจากจะจอดรถได้แล้วนะคะ ก็ยังเป็นพื้นที่อเนกประสงค์เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะเจ้าของก็ได้จัดน้ำพุไว้หน้าบ้านนะคะ เพื่อเสริมฮวงจุ้ยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่นะคะชอบแบบปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะคะ ก็จะมีมุมที่เขาเตรียมเอาไว้ทำบาร์บีคิวนะคะ นั่งดื่มหรือรับประทานอาหารในสวนได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย พื้นที่ในสวนนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับสร้างสระว่ายน้ำเพิ่มได้นะคะ แต่เนื่องจากว่า เจ้าของบ้านก็เดินทางบ่อย แล้วก็ไม่อยากมีภาระในการดูแลสระว่ายน้ำค่ะ ก็เลย ใช้เป็นพื้นที่สวนนะคะ ตรงโรงจอดรถนะคะ ก็จะมีส่วนที่เจ้าของบ้านนะคะ ต่อเติมขึ้นมาเป็นห้องเก็บของค่ะ แบบนี้นะคะ จริงๆตัวบ้าน standard เนี่ยก็จะเป็นทางเข้าทางห้องครัว ซึ่งจะเป็นประตูนี้นะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นชั้นวางของที่ทำจากไม้สักแท้ๆเลยค่ะ สวยมาก ก็คืออันนี้ก็จะแถมให้เลยนะคะ ตรงห้องนี้เนี่ยก็จะมีขนาดประมาณ 8.5 ตารางเมตรเลยนะคะ ก็เป็นห้องเก็บของแล้วก็อุปกรณ์ทำสวน แล้วก็ ทำความสะอาดต่างๆนะคะ อย่างที่เห็นนี่เลยนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้า power wash นะคะ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็จะมีพวก เป็นห้องเก็บของค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งห้องเก็บของนี่ก็อาจจะไม่เพียงพอก็เลยต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าบ้านที่เป็นบ้านในโครงการจัดสรรนะคะ เขาก็จะแบบพื้นที่ใช้สอยจะน้อยกว่าบ้านที่เราสร้างเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวอุพาไปเข้าทางประตูหลักดีกว่านะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ซึ่งพอเราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกแล้วก็ห้องดูทีวีนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็น built-in ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นของ SB Furniture นะคะ ก็เป็น Custom Built-in ค่ะ สีโทนสีนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเทา สีครีม ซึ่งเป็นสี Earth Tone นะคะ ซึ่งทำให้บ้านรู้สึกอบอุ่นและน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ built-in และเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะ ที่เห็นในบ้านนะคะ ก็ถ้าลูกค้าต้องการนะคะ ซื้อบ้านแล้วก็แถมเฟอร์นิเจอร์ด้วยก็สามารถคุยราคาได้นะคะ แต่ว่าบางชิ้นนะคะก็เป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ เช่นของตกแต่งบ้านนะคะ เจ้าของเขาก็อาจจะ เอาไปด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ให้ทั้งหมดค่ะ แต่สามารถสอบถามได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะก็ยังอยู่เช่นโต๊ะรับประทานอาหารโซฟาทีวีเป็นต้นค่ะ ห้องนั่งเล่นหรือห้องดูทีวีนะคะ และห้องรับประทานอาหารเนี่ยจะเชื่อมกันนะคะ โดยที่เหนือโต๊ะรับประทานอาหารนั้นนะคะ ตกแต่งด้วยโคมไฟ chandelier นะคะ คริสตัล สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ห้องรับประทานอาหารเนี่ยก็จะเชื่อมไปยังห้องครัวค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ ซึ่งจะมีห้อง shower ด้วย เนื่องจากว่าชั้นล่างนะคะ ก็จะมีห้องนอนสำหรับแขกอยู่อีกหนึ่งห้องนอน ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันนะคะ ตรงมุมก่อนที่จะเข้าห้องครัวนะคะ ก็จะมี built-in ซึ่งจะเป็นตู้ไว้สำหรับเก็บของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องแก้วต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของห้องครัวนี้มีการต่อเติมขึ้นมาทีหลังนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวที่มีประตูสไลด์สำหรับเปิดปิดนะคะ แล้วก็ ห้องครัวขนาด ไม่กว้างมากแต่กว้างกว่า บ้านในโครงการจัดสรรทั่วไปนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้ตามที่เห็นค่ะ จะมีตู้เย็น 2 ประตูแล้วก็มีตู้เย็นเล็กให้อีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงมุมนี้เนี่ยถ้าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วไม่ได้มาพร้อมกับ oven แบบ built-in นะคะเตาอบแบบ built-in เนี่ยอาจจะต้องแบบซื้อแบบ stand มานะคะ ก็คือสามารถตั้งตรงนี้เพราะตรงนี้มีที่เสียบปลั๊กด้วยนะคะ ก็จะเป็นอ่างล้างจานนะคะ2ซิงค์นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะคอเว เตาแก๊สนะคะ2หัว แล้วก็มีเคาน์เตอร์นะคะ พื้นที่เคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหารนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบ standard นั่นเองค่ะ นะคะ มีเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าค่ะ ด้านหลังบ้านนะคะ ด้านหลังห้องครัวเนี่ยก็จะมีลานซักล้างนะคะ ซึ่งจะสามารถใช้เป็น ลานตากผ้าได้นะคะ บริเวณซักล้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็ อุ่มคิดว่าน่าจะทำหลังคาเพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อที่ในช่วงหน้าฝนนะคะ หรือเวลาฝนตกเนี่ยก็จะได้ไม่เปียกนะคะ ตรงนี้ก็จะได้สะดวกในการใช้งานนะคะ หลังบ้านนะคะ ช่วงเช้านะคะ ตะวันออกคือทิศนี้นะคะ ก็ช่วงหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นแดด ในช่วงเช้า ซึ่งพื้นที่เนี้ยถ้าใครชอบที่จะปลูกผักสวนครัวนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ ทำเป็นแปลงผักนะคะ หรือ ถ้าจะทำสระว่ายน้ำแต่ก็คือมุมมันจะเป็นมุมหลังบ้านก็อาจจะ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะคะ ว่า อยากจะใช้พื้นที่นี้ค่ะ เป็นพื้นที่ใช้ทำอะไรนะคะ แต่ก็สามารถที่จะสร้างสระว่ายน้ำขนาด 3 เมตรครึ่งคูณ 8 เมตรได้เลยนะคะ 8-9 เมตรก็ทำได้ค่ะ สำหรับห้องนอนชั้นล่างนะคะ ก็คือห้องนี้นั่นเองค่ะ จะเป็นห้องนอนสำหรับแขกนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กแต่ไม่เล็กนะคะ ค่ะ จะมีเตียงนะคะ Queen Size 1 เตียงนะคะ โต๊ะแต่งตัวนะคะ ชั้นวางทีวี เคาน์เตอร์ทีวี แล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีประตูทางออกนะคะ ซึ่งสามารถไปชมสวนได้ค่ะ มุมนี้นะคะ ซึ่งจะเป็น ด้านข้างของบ้านนะคะ ด้านขวาของบ้าน ซึ่งหันหน้าไปทางทิศเหนือเนี่ย ตอนนี้ เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ร่มมากเลยค่ะ ถ้าหากลูกค้าต้องการที่จะสร้างสระว่ายน้ำตรงนี้จะเป็นมุมที่เหมาะเนื่องจากว่าไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นมุมที่ เชื่อมนะคะ จากสวนหน้าบ้านที่เรา ได้ เปิด คลิปของคลิปนี้นะคะ ตรงมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมที่เชื่อมกันนะคะ สามารถ สร้างพูเด็กหรือว่า ลานข้างสระว่ายน้ำนะคะ เพื่อที่จะตั้งเก้าอี้อาบแดดตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวอุ๋มจะพาไปชมชั้น 2 กันเลยนะคะ ค่ะบริเวณห้องโถงนะคะ ก็จะมีแอร์มิตซูบิชิขนาดใหญ่ 1 ตัวนะคะ ซึ่งจะให้ความเย็นนะคะสำหรับห้องโถงนี้ได้อย่างทั่วถึงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมชั้น 2 กันนะคะ บันไดนะคะ พื้นบันไดก็จะเป็นพื้นที่ทำด้วยไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นวอลเปเปอร์นะคะ สีเทา ในส่วนของอุปกรณ์ของตกแต่งเนี่ยค่ะจะเป็นไม้แกะสลักจากประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งอันนี้จะเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ของสะสมของเจ้าของบ้าน ซึ่งเขาก็จะไม่ขายไปพร้อมกับตัวบ้านนะคะ โถงบันไดจะมีหน้าต่างนะคะ แล้วก็มีม่านมูลี่นะคะ แล้วก็มีโคมไฟ chandelier ค่ะ สองของบ้านนะคะก็จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ ได้แก่ห้องนอนขนาดใหญ่ห้องนอน master นะคะ และห้องนอนขนาดเล็ก 2 ห้องนอน ซึ่งจะต้องแชร์ห้องน้ำกันคือห้องนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องทางด้านซ้ายมือก่อน ห้องทางด้านซ้ายของอุ๋มนะคะ ตอนนี้นะคะ จะใช้เป็นห้องทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามารถปรับเป็นห้องนอนได้นะคะ แต่ด้วยความที่ เจ้าของบ้านท่านเขาพักอาศัยอยู่กันแค่ 2 คนนะคะ สามีภรรยาก็เลยไม่ได้ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนนะคะ เพราะว่ามีห้องนอนสำหรับแขกอยู่แล้วที่ชั้นล่างค่ะ นะคะ เจ้าของก็ได้ ทำ built-in นะคะ ไว้เป็นชั้นวางหนังสือนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะทำงาน ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ฝั่งด้านหลังของบ้านค่ะ ด้านหลังของบ้านก็เป็นบ้านคุณหมอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมห้องนอนที่อยู่ทางด้านขวาค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องนอนที่เป็นห้องของคุณผู้หญิงนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางวิวหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มีวิวของระเบียงหน้าบ้านซึ่งกว้างมากๆเลยค่ะ นะคะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องของคุณผู้หญิงนะคะ ซึ่งออกแบบตกแต่งไว้ให้เป็นโทนสีอ่อนนะคะ built-in closet ก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ ตรงนี้แอบเสียดายนิดนึงนะคะ น่าจะมี access หรือประตูทางออกที่สามารถที่จะออกไปที่ระเบียงได้เลยนะคะ ส่วนตัวของอุ๋มนะคะสำหรับอุ๋มถ้าเกิดอุ๋มเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ อุ๋มก็จะปรับหน้าต่างบานนี้นะคะ ให้เป็นประตูนะคะ แล้วก็อุ๋มก็อยากจะมีอ่างจากุชชี่นะคะ เอาไว้ข้างนอกตรงมุมนี้นะคะ แต่ว่าอุ๋มจะต้องสร้างหลังคาออกไปข้างนอกด้วยนะคะ ในเวลาที่เงียบๆสงบนะคะ ในช่วงค่ำหรือช่วงกลางคืนนะคะ อุ๋มก็อยากจะออกไปนะคะ นั่งแช่อ่างข้างนอกนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำที่ใช้แชร์ร่วมกันระหว่างห้องนี้กับห้องนี้คือห้องทำงานกับห้องนอนค่ะ ก็จะเป็น shower นะคะ ซึ่งจะมีประตูบานสไลด์นะคะกั้นนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ สุขภัณฑ์ของ American Standard นะคะ แล้วก็ห้องนอน master ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องของคุณผู้ชาย ซึ่งจะมีฟิตเนสด้วยนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ต่อเติมออกไปนะคะ ห้องนอน master เป็นห้องนอนที่มีขนาดกว้างมากๆเลยค่ะ ซึ่งกว้างประมาณ4 คูณ 7 เมตรนะคะ Built-in นะคะจะเป็นโทนสีเทาเข้มแล้วก็สีน้ำตาลสีโอ๊กนะคะในส่วนของ walk-in closet นะคะ ซึ่งจะเป็นของ SB Furniture ค่ะ ก็ค่อนข้างจะ high quality นะคะเป็นเกรดพรีเมียมนะคะของ SB ค่ะ ซึ่งก็จะมี ช่องเก็บของนะคะ มากมายเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าตู้เสื้อผ้าจะไม่เพียงพอค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนอน master ค่ะห้องน้ำ master ค่ะก็จะมี Japanese Toilet นะคะซึ่งจะเป็นของแบรนด์ American Standard ซึ่งจะเป็นแบบระบบ automatic ค่ะ เสียดายนิดนึงว่าห้องบ้านหลังนี้นะคะในห้องนอน master ไม่มีอ่างอาบน้ำผมก็เลยมีความเห็นว่าเลยต้องเพิ่มตรงบริเวณระเบียงหน้าบ้านค่ะ แต่ห้องนี้นะคะบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีความพิเศษในส่วนของ ด้านนอกนี่นะคะเจ้าของเขาได้ สั่ง ในการต่อเติมนะคะ ด้านหน้าออกไปเพื่อที่จะใช้เป็นห้องฟิตเนสค่ะตรงนี้นะคะ เป็นห้อง ส่วนตัวของคุณผู้ชายเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะคะก็จะ มีอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกายนะคะมากมายเลยซึ่งในอุปกรณ์นี้นะคะก็จะไม่ได้ให้ไปกับตัวบ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าสนใจ ขอซื้อเพิ่มก็ได้นะคะ แต่อุปกรณ์พวกนี้ยังเป็นอุปกรณ์ที่ใหม่มากๆเลยค่ะแล้วก็ใช้งานน้อยนะคะแต่เจ้าของแจ้งไว้แล้วว่าคือไม่ให้เพราะ ไม่ว่าจะเป็นซีดีอะไรเครื่องเสียงนี้นะคะแล้วก็กลองเนี่ยเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะแล้วก็เป็น กิจกรรม hobby ส่วนตัวของเขานะคะ เครื่องออกกำลังกายนะคะ อันนี้เนี่ยให้ไม่ได้นะคะเป็นของคุณค่าทางจิตใจห้องนี้มีเครื่องปรับอากาศด้วยค่ะจะเป็นห้องที่มีกระจกทั้งหมด3ด้านเลยนะคะก็จะเป็นห้องที่รับแสงหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ ซึ่งถ้ามองตรงนี้นะคะก็จะเห็นวิวภูเขา แต่ว่าแอบมีต้นไม้บังนิดนึงนะคะ ตรงนี้ถ้าเราเปิดม่านออกหมดเลยเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นวิวของเพื่อนบ้านนะคะ ดีจังเลยนะคะในช่วงโควิดเนี่ยเราก็จะมีฟิตเนสส่วนตัวซึ่งเราไม่ต้องไปใช้ที่อื่นเนี่ยนะคะก็ความปลอดภัยนะคะ ระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะเป็นระเบียงชั้น2เนี่ยขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ กว้างพอๆกับห้องนอน master เลยค่ะ ก็ความกว้างนั้นก็จะเป็นขนาดนะคะ 5 เมตรคูณ 6 เมตรค่ะ ซึ่งนี้จะสามารถทำกิจกรรมอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เราอาจจะ เพิ่มเป็น บาร์ rooftop bar ที่อยู่ชั้น 2 ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบชวนเพื่อนฝูงมาที่บ้านค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นรั้วของโครงการแล้วด้านข้างนู้นจะมีถนนนะคะ ซึ่งเป็นถนนนอกโครงการนะคะ นี่ก็จะเป็นฟาร์มออร์แกนิกค่ะ เมื่อก่อนนั้นจะเป็นวิวทุ่งนานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของ ที่อยู่นอกโครงการนะคะ ไม่เกี่ยวกับในโครงการ ค่ะ ระเบียงนะคะ พื้นที่เป็นกระเบื้องของระเบียงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องกันลื่นนะคะ สีเทานะคะ ส่วนรอบๆระเบียงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น กระจก temper นะคะ ซึ่งเป็นกระจกนิรภัยค่ะ แล้วก็ทนทานนะคะ ขยับแล้วก็ไม่โยกด้วยนะคะ คุณภาพค่อนข้างดีค่ะ สไตล์บ้านก็เป็นสไตล์แบบ modern นะคะ โทนสีก็คือจะเป็นโทนสีเทาน้ำตาลเข้มค่ะ นะคะ คุมโทนเลย นะคะ ในส่วนของที่สร้างเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นห้องนี้เลยค่ะ ห้องฟิตเนสเนี่ยค่ะอย่างที่อุ้มชี้ให้ดูนะคะ ในส่วนที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ที่ 66 ตารางเมตรนะคะสำหรับพื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มขึ้นมา ตัวบ้านเดิมเนี่ยจะขนาด 186 ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอย บ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ห่างจากสนามบินเชียงใหม่แค่ 10 นาทีนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลแอร์พอร์ต 10 นาทีนะคะ เข้าเมืองประมาณ 15 นาที อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งมากมาย ไม่ว่าจะเป็น โลตัสนะคะแม่เหียบิ๊กซีแม่เหียนะคะโฮมโปรแมคโครนะคะ ตลาดสดแม่เหียนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารชื่อดังนะคะ ร้านกาแฟมากมาย เช่นร้านชมนะคะ ร้านกู๊ดวิวนะคะ ข้าวเม่าข้าวฟ่างนะคะ อยู่ใกล้กับ ไนท์ซาฟารีนะคะพืชสวนโลก แล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติหลายโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอเมริกันแปซิฟิกนะคะ โรงเรียนแอมบาสเดอร์นะคะ ก็จะย้ายมาอยู่ใกล้ๆนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามตลาดแม่เหียเลย โรงแรมบริตันนะคะ British International School นะคะสารศาสตร์ล้านนา Sunshine Kindergarten นะคะ ตั้งอยู่ถนนนะคะ สมโภชเชียงใหม่ 700 ปี หรือถนนนะคะ รอบวงแหวนรอบที่ 2 นะคะ ซึ่งถนนวงแหวนรอบที่2เนี่ยนะคะ จะสะดวกในการที่จะเดินทางไปไม่ว่าจะเดินทางไปอำเภอหางดงนะคะอำเภออื่นๆ ซึ่งมันจะเชื่อมกันนะคะ เป็นถนนวงแหวนออกถนนคันคลองนะคะ สามารถขึ้นดอยสะเมิงได้นะคะ ไปทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็สะดวกนะคะ ไปทาง ตรงไปจนถึงอำเภอแม่ริมเลยก็ได้ค่ะ สามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกอำเภอเป็น location ที่สะดวกมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมตอนนี้อุ่มพาชมบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 14.8 ล้านบาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามหรือนัดชมกับอุ่มได้เลยนะคะ เบอร์โทรผมอยู่ข้างๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ 66 YouTube Channel ของเรานะคะ เว็บไซต์ของเราก็คือ 66property.com นะคะ เรายังสามารถติดตามเราได้ใน TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook ด้วยค่ะ สำหรับปี 2022 นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ คิดอะไรก็สมปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะ กิจการรุ่งเรืองทุกท่านเลยค่ะ ปลอดภัยไร้โควิดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อุ่มก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ